สวัสดีครับวันนี้ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตกิจกรรมวันศุกร์กันนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะฮะอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่วยเล่นกันนะครับผมอ่ะไปรับชมคลิปกันได้เลย ก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้ครับเป็นกิจกรรมนะครับอัปเดตกิจกรรมกันเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแลกแสงกันก่อน กิจกรรมแลกแสงครับวันนี้เป็นนัชชี่รับร่างปกตินะฮะมีคิวคอนออโรล่าครับมีตัวลิง มีตัวแพนด้านี่มีเนกอสมานะครับมีกัสลอดนะฮะ มีคาตาน่ามีเลสคาเรสติล่านะฮะมีเดนจูโมคุมีฟิโลมาซ่าครับมีมาชิบูน มีอุสรอยนะฮะนี่ทาปูฟินี่มาแล้วโอ้โหโคตรดีอะนะฮะ ทาปูฟินี่ทาปูบูลูทาปูเลเล่ทาปูโคยโคลูนาล่าโซกาเลโอนะครับ แล้วก็ไพมาเดียก้ากับปูเทล่าโครงกระดูกนะอ่ะก็มากันครบถ้วนนะครับ กิจกรรมสุ่มเทพ 10 ครั้งนะฮะวันนี้เป็นคิวของโปเกมอนเทพลาติออสนะฮะก็มีกิจกรรมพิเศษก็คือคืนเพชรด้วยนะครับ 30% เมื่อเราสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยจะได้เพชรคืนถึง 740 ถ้าเราสุ่มลาติออสหมดเท่าไหร่8 ครั้งเราก็8คูณไป8 7 56 ประมาณ 6,000 ก็ได้เพชรคืนประมาณนี้ก็คือประหยัดขึ้น 30% ต่อรอบนะฮะถือว่าคุ้มมากๆนะฮะแต่สำหรับกาชาในวันนี้เนี่ย ผมยังไม่แนะนำให้สุ่มแล้วกันเพราะเปลืองเพชรเพราะว่าลาติออสเนี่ยมันมีจับในเขตจับเนาะอย่าเพิ่งเอาเพชรมาสุ่มเลยรางวัลใช้เพชร 10,000 เนี่ยจะเป็นพวกดิสกิลสีทองนะ 100% นะครับผมตรงนี้ก็มีโอกาสได้ดิสหายากอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะต่อมาเราดูกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับนอกจากกิจสุ่มเทพคืนเพชร740แล้วเนี่ยก็จะมีกิจกรรมใหม่เช็คอินนะฮะนานๆจะเข้ามาทีก็จะมีการเช็คอินทั้งหมด4วันเพื่อได้ของรางวัลพิเศษนะครับผมอย่างวันแรกเนี่ยก็จะได้เป็นบัตรส่วนลดอันนี้เอาไว้แลกของในกิจกรรมอนาคตได้นะครับจะเป็นส่วนลดแทนที่เราจะใช้เพชรทั้งหมดก็จะมีบัตรตัวนี้เป็นส่วนลดด้วยนะครับก็จะมีบัตร EXP แล้วก็ผลไม้มารับได้ตั้งแต่วันที่9 10 11 และ 12นะฮะผมตรงนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจถุงรางวัลนะฮะกิจถุงรางวัลนี่ครับจะมีอุปกรณ์นะฮะที่เอาไว้ใช้สำหรับตัวเอมอก้านะ ก็ 4,000 เพชรได้10 ชิ้นนะ มันให้ซื้อได้18 ครั้งก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันคิดว่านะจะเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนร่างมั้ง นะครับไม่เคยเล่นตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีพวกบริเวณนะครับแล้วก็มีพลังกายนะฮะตรงนี้ก็มาแลกกันได้ ต่อมาครับจะเป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่จะเป็นวงล้อนะครับ500 เพชรนะฮะ ก็ใน1ครั้งอ่ะเรามาสุ่มกันนะครับฟรีๆสายฟรี1ครั้ง 750เหมือนเดิม <laughs> ตาม step โอเค ต่อมานะครับก็จะมีกิจเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ เติมเงินเรื่องรางวัลมาแล้วครับสำหรับ เมเมทัลนะฮะก็ 2,000 เพชรได้เมเมทัล50 ชิ้นนะฮะ รางวัล A นะ แล้วก็เศษชิป 40 ส่วนรางวัล B เนี่ยจะเป็นหนังสือ 60 นะฮะ แล้วก็เศษชิป 40 ส่วน 3,500 เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของซิการ์ดแฟร์นะฮะ รางวัล B จะเป็นหนังสือการ์ดอน 100 ส่วน 7,000 เพชรเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของตัวซีการ์ดแฟร์รางวัล B จะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของเมเมทัลเลือกเอาละกันว่าคุณจะเอาสติกเกอร์ร่าง master ของเมเมทัลหรือตัวซีการ์ดแฟร์นะฮะผม ส่วน 15,000เนี่ยรางวัล A จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งฟางกับเศษชิป 450 รางวัล B เนี่ยจะเป็นเศษไดแม็กนะครับผมกับ เศษชิป 450 ก็เลือกเอานะครับว่าเล่นตัวไหนสำหรับคนที่เล่นสายเติมนะ ต่อมานะครับจะเป็นกิจเติมเงินนะครับ อันดับเติมเงินข้ามเซิร์ฟก็เป็นการจัดอันดับแหละ ก็ใครเติมเงินนะครับ ดูเอาแล้วกันโอ้นี่สายเติมทั้งหลายเนี่ย ก็จะอันดับจะได้เป็นพวกเศษไดแม็กนะฮะ ของชิลคิงนะครับ บัตรชุดแฟร์กรอบรูปต่างๆนะตรงนี้สามารถมารับได้ ต่อมาเป็นกองทุนนะฮะกองทุนจะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของ Primal Deca นะครับ10 ชิ้น ได้เพชรคืน 1,000 ด้วยนะฮะราคา 6,250 นะใครเล่นตัวนี้อยู่ แล้วก็จะมีกิจรีเซ็ตนิสัยนะครับ ก็เอาโปเกมอนมารีเซ็ตได้นะครับ ก็ใช้ 100 เพชรนะ หรืออุปกรณ์รีเซ็ตก็ได้ ถ้ามันมีขายในร้านกิจกรรมเนาะ ก็สำหรับโปเกมอนสายโจมตีเวทนะครับ ก็น่าจะเป็นสาย เป็นโบราณนะฮะ หรือไม่ก็ขี้ขลาดก็ได้ ส่วนโปเกมอนโจมตีกายภาพให้เป็นยึดติดกับร่าเริงนะฮะ ถ้าเป็นสาย damage เนี่ยให้เป็นยึดติด ถ้าเป็นสาย buff ให้เป็นร่าเริง ส่วนอีกสายหนึ่งอะถ้าเป็นสายเวทเนี่ยไอโบราณเนี่ยสำหรับ สาย damage นะ ส่วนขี้ขลาดจะเป็นสาย buff นะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีกิจฟื้นฟูทรัพยากร ทุกคนสามารถเอาเพชรมาฟื้นฟูทรัพยากรได้ หลักๆก็จะเป็นพวกพลังกายตรงนี้ค่อนข้างคุ้มนะฮะ ก็เป็นพลังกายให้เราไม่ได้กดรับใน ช่วงเวลาแหละนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องใช้เพชรซื้อคืนออกมานะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมปฏิหาร กิจกรรมปฏิหารครับก็ยังอยู่กับเรานะครับในเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาทั้งเดือนก็จะเป็น Primal Deca นะครับ500 หนังสือการ์ดอน แล้วก็ Secret Fair นะครับ500 หนังสือการ์ดอนเช่นกัน แล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะมีสติกเกอร์ร่าง master ของโปเกมอนทั้งหมดเลยที่มีในกิจสุ่มกาชา 10 ครั้งนะฮะ ก็จะมีลาติออสนะฮะลาติออสร่าง master ลาติออส master นะครับใช้หนังสือ 500ทาฟูฟินี่ครับ750 หนังสือการ์ดอนนะครับเป็นตัวธาตุ fairy นะฮะเนี่ยน่าเล่นมากตัวนี้นะครับผมว่าจะลองเล่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีครับเครดิโอนะฮะโอ้เจ้าม้าเรานะฮะ ม้าน้ำเรานะครับ ก็จะใช้นะครับเศษชิปกับเพชรนะฮะในการแลกนะครับสติกเกอร์ร่าง master แล้วก็จะมีอาวุธของเขาเองนะฮะก็จะเป็น Cloud Glory Rock นะฮะเพิ่มพลังโจมตี 20%ให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่กดโจมตีจะมีโอกาส 30%ช่วยให้ตัวเองได้รับโล่อมตะ1ครั้งโคตรเจ๋งอะนะครับผมมันเป็น damage กึ่ง sup นะตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยในป้ายดีใหม่ผมก็เล่นอยู่นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ master ของเคซิเลียนะครับก็ใช้เพชรกับเศษชิปแรก หลักๆก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของโปเกมอนที่ใช้เศษชิป 5,000 แรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยจะเป็นนาริสมิลาดนะครับอันนี้สุดยอดทีมมืดเลยนะแล้วก็มีเอนเต้ผีนะครับรวมไปถึงสติกเกอร์ master ของ 2 ตัวก็จะมีเช่นกันนะฮะใช้หนังสือ 500 นะ แล้วก็จะมีเคนทารอสนะฮะแล้วก็จะมีคอ skill เลือดนะครับ 7% ใช้เศษชิปแรกก็คุ้มอยู่ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์อัพเกรดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณริบบิ้นแล้วก็จะมีพวก อันนี้จะเป็นตราต่อสู้อันนี้ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับไปฟาร์ม ไปแลกเอาในร้านอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็มีพวกไบแม็กซ์นะฮะ แล้วก็ใครที่ถือฟักทองอยู่ก็มาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้นะครับ ก็มีทั้ง1ต่อ1 10ต่อ 10 100ต่อ 100และ1,000ต่อ 1,000นะฮะ แล้วก็นี่ครับเศษสติกเกอร์ master ของเมทัลสามารถเอามาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้ไม่ว่าจะเป็นร่างไดแม็กก็แลกหนังสือได้อุปกรณ์ก็แลกได้เช่นกันส่วนนะครับใครที่อยากจะเล่นคับฟูนะฮะหรือตัววูลาออสนะฮะก็สามารถที่จะใช้เมทัลมาแลกสลับกันได้นะครับผมตรงนี้ทั้งร่าง master ทั้งไดแม็กเลยหรือร่างปกติสามารถสลับกันได้รวมถึงอาวุธสุดยอดก็แลกกันได้แล้วก็นี่ครับกิจกรรมใหม่นะครับกิจวาเลนไทน์นะฮะก็สามารถที่จะ ไปฟาร์มหาดอกไม้นะครับ สีน้ำเงินนะฮะสามารถเอามาแลกอะไรได้บ้างครับก็จะมีแลกหนังสือได้999แลกกรอบรูปได้2นะครับแลกตุ๊กตาได้2นะฮะ เป็นพุ่มไม้นะฮะแล้วก็จะมีแลกทีวีได้นะครับ แล้วก็แลกในส่วนของ กรอบรูปนะครับรวมไปถึงนี่เคยการดี้ร่างพิเศษแล้วก็มีตัว เทปิกร่างพิเศษแล้วก็รวมถึงนี่เลยนะฮะ ตัวกระต่ายนะครับสกอร์บันนี่นะครับเป็นร่างปีใหม่ทั้ง3ตัวนะฮะก็สามารถมาแลกกันได้เดี๋ยวในส่วนของคลิปรีวิวการ สุ่มอะไรพวกนี้นะครับการฟาร์มเนี่ยจะทำคลิปแยกให้อีกทีมาดู rate การออกว่ามันออกดีไหมหลักๆกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ